สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ วันนี้ปีใหม่แล้วนะคะ 2568 นะคะ หรือว่าคริสต์ศักราช 2025 นะคะ ก็ใครมีที่เที่ยวที่ไหนบ้างคะ ไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง เป็นวันเที่ยวนะคะ คล้ายๆกับตรุษจีนเลยนะคะ มีวันเที่ยววันไหว้ <laughs> มีวันเที่ยววันไหว้ด้วยนะคะ ต้องไหว้ด้วยหรือเปล่าคะ ปีใหม่ไทย ปีใหม่ไทยยังมีสงกรานต์ อ๋อใช่ สงกรานต์ด้วยนะคะ เขาอวยพรกันนะคะ ก็ญาติๆอวยพรกันนะคะ แต่ว่าไม่รู้อวยพรอะไรค่ะ ไม่ได้ฟังนะคะ มีการแจกเงิน คนไทยเรียกว่าอะไรคะ กับบุตรหลาน หลานๆนะคะ ถ้าเป็นจีนเขาก็เรียกว่าให้อั่งเปา แต๊ะเอีย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตันก็ไม่รู้อะค่ะ วันนี้ว่าไปเที่ยวที่ไหนนะคะ เงินก็ไม่ค่อยจะพอนะคะ ที่จะเที่ยวนะคะ ขนาดทำงานแล้วนะคะ อาจจะมีเงินเหลือบ้างนะคะ แต่จริงๆแล้วเงินไม่พอใช้เหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่าใครเป็นอย่างนี้บ้างนะคะ ขนาดทำงานแล้วคือคิดว่าเงินมันน่าจะเหลือบ้าง แต่ความจริงแล้วมันเงินไม่พอใช้นะคะ ก็นี่แหละค่ะ คือเข้ามาสู่ยูนิซิตี้นี่แหละค่ะ เขาหมายถึงว่าใครที่เงินไม่พอใช้นี่แหละค่ะ มาทำแล้วทีนี้นะคะจะมีเงินเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ต้องทำให้สำเร็จ ต้องทำให้สำเร็จนะคะ แต่ถ้าจะแบบว่าไม่กล้าค่ะ ไม่กล้าไปกู้ยืมอะไรทั้งสิ้นนะคะ เป็นเงินสดเลยนะคะ เก็บเงินสดอย่างเดียวนะคะ ว่าจะได้ลงทุนนะคะ ไม่รู้ว่าจะพุทธศักราชหรือว่าคริสต์ศักราชไหนนะคะ วันนี้มาโทนเขียวนะคะ เพราะว่ามันเป็นที่วันพุธนะคะ แล้วก็ชวนถือว่าเป็นการร้องเพลงในวันปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปเลยนะคะร้องคาราโอเกะเล่นเพียงแต่ร้องคนเดียว ร้องคนเดียวนะคะ อันนี้ชวนคุณดังพันกรนะคะบุญยจินดานะคะ ชื่อเพลงอย่าปิดแผ่นฟ้าด้วยฝ่ามือนะคะ
อะไรก็ตามที่ลูกชอบอะค่ะ จุ๋ยเชื่อว่าเขาจะทำมันได้ดี โฟร์โมสต์โอเมก้าสมาร์ทโกมีสารอาหารที่หลากหลาย มี DHA 27 มิลลิกรัม วิตามิน B12 สูงและกอส เพื่อพัฒนาการไปอีกขั้น
ใหม่โฟร์โมสต์โอเมก้าสมาร์ทโก
ไม่เคยกินเลย หัวใจเธอรู้อยู่ ว่ามีเพื่อรักใคร แต่ที่ยังไม่เข้าใจทำไมต้องทำว่ารักกันคำว่ารักวันนี้ยิ่งฟังยิ่งปวดใจทำอะไรลงไปอย่าคิดว่าฉันไม่รู้อย่าปิดแผ่นฟ้าด้วยฝ่ามืออีกเลยเมื่อความรักในใจเธอที่กว้างใหญ่ได้ให้กับเขาไปหมดแล้วไม่เหลือไว้ให้ใครทำไมเธอยังเก็บฉันไว้ให้กันเพียงคำว่ารักที่ไร้ใจเพื่ออะไรพูดมาว่ารักใครแค่บอกกันก็เข้าใจแต่ที่เธอให้เข้าไปฉันเห็นมันได้ชัดเจนคำว่ารักวันนี้ยิ่งฟังยิ่งปวดใจทำอะไรลงไปอย่าคิดว่าฉันไม่รู้อย่าปิดแผ่นฟ้าด้วยฝ่ามืออีกเลยเมื่อความรักในใจเธ อที่กว้างใหญ่ ได้ให้กับเขาไปหมดแล้วไม่เหลือไว้ให้ใคร ทำไมเธอยังเก็บฉันไว้ ให้กันเพียงคำว่ารักที่ไร้ใจ อย่าปิดแผ่นฟ้าด้วยฝ่ามืออีกเลย เมื่อความรักในใจเธอที่กว้างใหญ่ ได้ให้กับเขาไปหมดแล้วไม่เหลือไว้ให้ใคร ทำไมเธอยังเก็บฉันไว้ ให้กันเพียงคำว่ารักที่ไร้ใจ อย่าปิดแผ่นฟ้าด้วยฝ่ามืออีกเลย เมื่อความรักในใจเธอที่กว้างใหญ่ ได้ให้กับเขาไปหมดแล้วไม่เหลือไว้ให้ใคร ทำไมเธอยังเก็บฉันไว้ ให้กันเพียงคำว่ารักที่ไร้ใจ เพื่ออะไร จบแล้วนะคะ ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรนะคะ เพราะว่าคุยอยู่คนเดียวนะคะ ไม่มีการโต้ตอบบทสนทนานะคะ ก็เลยไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรค่ะ บ๊ายบาย